สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการบวกจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักที่ผลบวกไม่เกิน100ไม่มีการทดนะคะครั้งที่2นะคะในรอบนี้นะคะครูจอยขอใช้เป็นการ แยกส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ ครูจะให้เด็กๆหาคำตอบนะคะก็คือหาผลบวกของ64บวก8นะคะครูจะแยกที่64 64แยกได้เป็น60กับ4ใช่ไหมคะในขั้นตอนที่1นะคะ ครูจะแยก60กับ4นะเราสามารถแยกได้หลากหลายวิธีนะคะเรามาลองดูกันนะคะว่าสามารถแยกได้แบบไหนบ้างนะคะ60เป็นจำนวนเต็ม10นะแล้วก็นำหลักหน่วยที่เหลือมาบวกกันเลยนะคะโดยใช้ให้เป็น4บวกกับเท่าไหร่คะ8ตัวสีแดงนะคะเรานำตัวสีแดงมาบวกกันก่อน4บวก8ได้เท่ากับ12จากนั้นนะคะเรานำตัวเลขที่เหลือก็คือ60มาบวกกับผลบวกของ4บวก8ก็คือ60บวกกับ12ได้คำตอบเท่ากับ72นะคะดังนั้นนะคะเราจะเห็นได้ว่า64บวก8ได้คำตอบเท่ากับ72นะคะเราลองมาดูอีกอันนึงครูจอยใช้64บวก8เหมือนเดิมในรอบนี้ครูจอยกระจายที่64โดยครูจอยจะใช้การบวกให้หลักหน่วยที่เราจะบวกกันเนี่ยให้เป็นจำนวนเต็ม10ก่อน เป็นเต็ม10ยังไงเรามาดูกันก่อนนะคะ64ครูจะแยกเป็น62กับ2เราสามารถแยกได้ส่วนย่อยส่วนรวมได้หลายแบบนะเมื่อกี้ครูจะแยกเป็น60กับ4ก็เป็น64อันนี้ครูจะแยกเป็น62กับ2ก็ได้64เหมือนกันนะคะเรามาลองดูก่อนครูจะใช้ตัวเลขสีแดงก็คือ2นำมาบวกกับ8นะคะได้คำตอบผลบวกได้เท่ากับ10นะคะได้คำตอบของ2บวก8ได้เท่ากับ10นะคะผลบวกของ2บวก8ได้เท่ากับ10ต่อไปทำยังไงเอ่ยตัวเลขที่เหลือที่ยังไม่นำมาบวกก็คือ62จะนำ62มาเขียนก่อนเลยนะคะแล้วก็นำมาบวกกับผลบวกของ2บวก8ได้เท่ากับ10 62บวก10ก็ได้เท่ากับ72นะคะดังนั้น64บวก8ได้ผลบวกเท่าไหร่คะ72เหมือนกันเลยนะคะ เราลองมาดูอีกตัวหนึ่งครูจะให้9บวก53ดูนะคะครูจะใช้การแยกก่อนให้กระจายนะคะ เป็นส่วนย่อยแล้วก็ส่วนรวมส่วนย่อยก็คือ50กับ3ได้เป็น53นะคะ50กับ3ได้เป็น53ขั้นตอนที่1ครูจะใช้ตัวสีแดงก่อนก็คือ9บวกเท่าไหร่เอ่ยบวก3นะคะ9บวก3จะได้เท่ากับ12นะคะจากนั้นตัวเลขที่เหลือคืออะไรคะคือ50ที่เรายังไม่นำมาบวกใช่ไหมคะคือ50เราก็นำ50มาบวกกับผลบวกของ9บวกกับ3ก็คือ12 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ 62 นะคะ ดังนั้น 9 บวก 53 ได้คำตอบก็คือ 62 นะคะ ในตอนนี้ครูจะกระจายเป็นจำนวนเต็ม 10 แล้วก็หลักหน่วยนะ มาดูอีกอันนึงนะคะ ครูจอยใช้นะคะ การแยกส่วนย่อยส่วนรวมเหมือนกันเลย ความสัมพันธ์ของการแยกส่วนย่อยส่วนรวม แต่ครูจะแยกเป็น 1 กับ 52 นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ทำยังไงเอ่ย ครูจะก็เอา 9 มาบวกกับ 1 9 บวกกับ 1 ได้เท่ากับ 10 จากนั้นตัวเลขที่เหลือที่ครูจะยังไม่ได้นำมาบวกก็คือ 52 ครูจะก็เอา 52 มาบวกกับ 10 ก็คือผลรวมของ 9 บวก 1 นะคะ 52 บวกกับ 10 ได้เท่ากับ 62 เห็นไหมคะ ในรอบนี้ครูใจให้การบวกหลักหน่วยให้เป็นจำนวนเต็ม 10 เพื่อที่จะนำมาบวกให้ได้ง่ายขึ้นอีกแบบหนึ่งนะ เป็นทางเลือกของเด็กๆอีกแบบหนึ่งนะ ที่เด็กๆสามารถนำมาใช้ในการหาคำตอบได้นะคะ ดังนั้น 9 บวก 53 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ 62 นะคะ ต่อไป 9 บวก 53 เหมือนเดิม ในรอบนี้ครูใจ ทำไมคะครูจะแยกในเลข 9 จะแยกยังไงเอ่ย 9 ครูจะแยกออกเป็น 2 กับ 7 จากนั้นทำยังไงคะนำตัวเลขที่เป็นสีแดงมาบวกกันก่อน ก็คือ 53 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 60 นะคะ จากนั้นเรานำผลบวกของ 53 บวก 7 ก็คือ 60 มาบวกกับตัวเลขในหลักหน่วยที่เหลือ ก็คือเลข 2 60 บวก 2 ได้คำตอบก็เท่ากับ 62 เห็นไหมคะ เราสามารถใช้วิธีการในการหาคำตอบได้หลากหลายวิธีนะคะ เด็กๆต้องลองทำความเข้าใจแล้วหาวิธีที่ตัวเองถนัดดูนะคะมาลองดูอีกอันนึงนะคะครูจอยให้เป็น 28 บวก 6ครูจะแยกที่ 28 28 เราแยกเป็นอะไรได้บ้างคะ เยอะเลยใช่ไหมคะ แต่รอบนี้ครูจอยขอเป็นแยกเป็น 20 กับ 8 แล้วเราทำยังไง ขั้นตอนที่ 1 เรานำอะไรคะ 8 มาบวกกับ 6 ได้เท่ากับ 14 จากนั้นตัวเลขที่เหลือก็คืออะไร 20 แล้วเอามาบวกกับผลบวกของ 8 กับ 16 ก็คือเท่าไหร่คะ 14 ได้คำตอบเท่ากับ 34 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเราทำตัวเลขให้ดูได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยใช้ ให้บวกให้เป็นจำนวนเต็ม 10 นะคะ เพราะฉะนั้น 28 บวก 6 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 34 นะคะครูจะแยก 28 บวก 6 เหมือนเดิม โดยรอบนี้ครูจอยจะทำให้ 6 บวกอะไรก็ได้ให้มันเป็นจำนวนเต็ม 10 ใช่ไหมคะครูจอยแยกส่วนย่อยส่วนรวมของ 28 เป็น 24 กับ 4 นะคะ ในขั้นตอนที่ 1 ยังไงเอ่ย เอาตัวสีแดงมาบวกกันก่อนใช่ไหมคะ ก็คืออะไรคะ 4 บวกกับ 6 ได้เท่ากับ 10 จากนั้นนะคะตัวที่เหลือที่ยังไม่นำมาบวกก็คือ 24 บวกกับผลบวกของ4บวก6ได้เท่าไหร่คะ 10 ก็จะได้เป็น 24 บวก 10 คำตอบก็คือ 34 นะคะ ดังนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่า 28 บวก 6 ได้คำตอบเท่ากับ 34 นะคะ ในการหาสามารถหาได้หลากหลายวิธีนะ เวลาครูจอยถามเด็กๆต้องตอบครูจอยให้ได้ด้วยนะคะ ว่าเด็กๆใช้วิธีไหนในการหาคำตอบนะคะต่อไปเรามาหาคำตอบของ 28 บวก 6 เหมือนเดิมเลย รอบนี้ครูจอยทำไงคะ แยกส่วนย่อยส่วนรวมของ 6 นะคะครูจะแยกออกมาเป็น 2 กับ 4 นะคะ ในขั้นตอนที่ 1ครูจะเอา 28 มาบวกกับ 2 ก่อนได้เท่าไหร่เอ่ย เป็น 30 จากนั้นครูจะนำผลบวกของ 28 กับ 2 มาตั้งก่อนเลย นะคะ แล้วเอามารวมกับตัวเลขที่เหลือที่เรายังไม่นำมาทำอะไรเลย ก็คือเลข 4 ก็จะได้เป็น 30 บวก 4 ได้คำตอบเท่ากับ 34 เหมือนกันนะคะ ดังนั้น 28 บวก 6 นะคะ ได้คำตอบเท่ากับ 34 นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะแยกตัวเลขในส่วนย่อยส่วนรวมเป็นแบบไหน เราก็สามารถที่จะหาคำตอบได้นะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าในการหาผลบวกของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ เราอาจใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมในการหาคำตอบได้นะคะ แล้วเราค่อยพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ